สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดโบวี่นะครับพร้อมซองคายเด็กสวยๆเลยนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นมีดโบวี่ที่ทำมาจากเหล็กลามิเนตดามัสกัสนะครับ ราคา 2,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม มาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ งานดีมากครับเป็นงานขัดเงาครับกึ่งเงากระจกนะครับเงามากครับ แทบไม่เห็นลายดามัสกัสเลยนะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับลายชัดเจนนะครับเนี่ยลายสวยงามมาก เป็นลายคลื่นกับคลื่นสมองเลยครับสวยงามจริงๆนะครับมาในแบบทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว 6.8 นิ้วครับ ใบกว้าง 1.6 นิ้วสันหนา 4 มิลครับ ปัดผิวด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะครับทุกเล่มเลยเป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะครับสวยงามมากครับ safeguard 2ชั้นนะครับด้ามไม้ประดู่แดงยึดหมุดให้เรียบร้อยนะครับ มีรูร้อยเชือกที่ท้ายด้ามด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ใครที่ชอบเหล็กลายดามัสกัสครับอย่าพลาดเลยนะครับ ถามว่าทำไมดามัสกัสของเราไม่เหมือนกับของที่อื่นนะครับทำไมของที่อื่นลายเขาชัดเจนนะครับ ที่ลายชัดเจนคือเขาเป็นดามัสกัสที่ มีส่วนผสมของเหล็ก high carbon อยู่นะครับ นะครับถ้า ดามัสกัสที่มีส่วนผสมของ high carbon สูงนะเวลาจุ่มกรดกัดปิ้นนะครับหรือว่าจุ่มน้ำกรดทั่วไปนะครับลายจะขึ้นชัดเจนนะครับ ที่เป็นสีดำๆนะตัวนั้นจะขึ้น เป็นลายของเหล็ก high carbon นะครับแต่ของผมเนี่ย เป็นเหล็ก โครเมียมสูงนะครับเป็นเหล็กโครเมียมสูงดามัสกัสของเราเนี่ย ผสมมาจากเหล็ก10 CR 15กับเหล็ก9 CR 18นะครับซึ่งเป็นโครเมียมสูงทั้งคู่นะครับเวลา นำมาทำเหล็กดามัสกัสเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วจุ่มกรดกัดปิ้นนะครับ ลายเขาจะขึ้นบางๆนะครับ เนี่ยทำไมถึงขึ้นบางๆเพราะว่าน้ำกรด มันกัดโครเมียมหรือกัดสแตนเลสไม่ค่อยได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับข้อดีของเราคือเป็นเหล็กที่ต้านสนิมสูงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรดที่มาจากน้ำมะนาวกรดมาจากน้ำมะกรูดน้ำทะเลพวกนี้ครับ ใครที่ลงน้ำทะเลบ่อยๆนะครับพวกนี้ป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ย สแตนเลสสูงหรือโครเมียมสูงมากนะครับ ถือว่าสูงในบรรดาเหล็กทั้งหมดที่ผมนำมาขายนะครับ นี่สวยมากมาทดสอบความคมกันนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูลาย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันเงาเกินนะครับ มาพร้อมกับซองขายเด็กนะครับนี่ครับ ใส่ซองแล้วก็จะสวยประมาณนี้ครับ ทั้งสี่เล่มลายเหมือนกันนะครับเป็นลายคลื่นของคลื่นสมองเลยนะครับ ทรงโบวี่ขนาดเท่ากันนะครับ 6.8 1.6 นะครับ ด้ามไม้ประดู่แดง สวยงามมาก ใครที่ชอบศิลปะบนใบมีดอย่าพลาดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับต้านสนิมต้านกรดนะครับต้านความเค็มทุกอย่าง นะครับนี่ครับลายสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ สนใจทักทายมาได้นะครับมีดพร้อม ซองขายเด็กนะครับราคา 2,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ